เรื่องของการที่กัมพูชาประกาศชัดเจนแบบตรงๆว่าเขาจะนำ4พื้นที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลโลกเท่านั้นจะไม่นำเข้ามาสู่โต๊ะการเจรจา กับประเทศไทย เรื่องนี้เป็นมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะเพราะว่านักวิเคราะห์นักวิชาการหลายคนก็วิเคราะห์ว่าเขาน่าจะได้ บทเรียนจากการที่เขาชนะ เรื่องของ ปราสาทพระวิหารเขาพระวิหารนะคะที่ชนะแล้วก็ไทยก็พ่ายแพ้อย่างหมดรูปเนี่ย เขาน่าจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วก็เลยคิดว่าจากเหตุการณ์ในพื้นที่พิพาทระหว่างไทยตรงเนี้ย เขาก็อาจจะอาศัย ศาลโลกในการที่จะพิจารณาในเรื่องนี้แล้วเขาก็อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลกทีนี้ เรื่องของการพิจารณา ที่ศาลโลกเนี่ยวันนี้มี Facebook ของคุณคำนูณสิทธิสมานนะคะอดีตสวได้โพสต์ Facebook ประเด็นที่คิดว่าน่าสนใจและทำให้เราได้เรียนรู้ผ่านประวัติศาสตร์เผื่อว่าใครอาจจะหลงลืมประเด็นนี้ไปหรือว่าใครอาจจะไม่ได้ทันได้ติดตามในตอนนั้นว่ากรณีของเขาพระวิหารกับกรณีของศาลโลกและกับกรณีการที่เราบอกว่าเราไม่ยอมรับในอำนาจของศาลโลกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแล้วคุณคำนูนก็ได้ย้ำเตือนนะคะว่าอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกจนทำให้เราพ่ายแพ้ ในศาลโลกโดยเฉพาะกับประเด็นที่อีก4พื้นที่อีก4จุดที่กัมพูชาจะหยิบยกเอาขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลก คุณคำนูนบอกว่า แถลงการของกัมพูชาเมื่อสักครู่ที่อ่านให้ฟังเนี่ยเด็ดขาดมากนี่เห็นไหมยังชมเลยว่าเด็ดขาด บอกว่าจะไม่นำความขัดแย้งใน4พื้นที่ทางบก ทั้งช่องบกตาเมืองทมตาเมืองโต๊ดแล้วก็ตาควายมาคุยในเวทีเจรจาทวิภาคีแต่จะนำขึ้นสู่ศาลโลกหรือว่า ICJ สถานเดียว นะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณคุณภูมิธรรมที่ให้สัมภาษณ์ในช่วงบ่ายๆเรื่องที่ไทยไม่รับอำนาจของศาลโลกแล้วก็มติครม. 12 มีนาคม 67 ที่พยายามจะตอกย้ำอยู่หลายครั้งว่าเราต้องพูดเรื่องนี้ให้ชัดเจน แต่ก็ยังไม่เห็นด้วยที่คุณภูมิธรรมบอกทำนองว่าอย่าไปขยายความประเด็นนี้ให้มากเพราะคุณคำนูนมองว่า จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนี้เราต้องร่วมกันขยายความให้เกิดความเข้าใจร่วมกันค่ะว่า มันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกับการที่เราเข้าหรือไม่เข้า ยอมรับในอำนาจของศาลโลก มหากาพย์แห่งความเจ็บปวดระหว่างไทยกับศาลโลก ICJ จำเป็นต้องรื้อฟื้นและขยายความค่ะ โดยบอกว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยรับอำนาจของศาลโลกตั้งแต่ศาลก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2488 แต่ถูกศาลโลกวินิจฉัยในปี 2504 ว่าเราได้รับอำนาจศาลแล้วในปี 2493 โดยจะครบวาระ 10 ปีในวันที่ 20 พฤษภาคม 2503 เป็นเวลา 65 ปีมาแล้ว ฟังดูตรงนี้ก็รู้สึกแปลกๆใช่ไหมคะว่าเราไม่ได้รับอำนาจศาลแต่ทำไมศาลถึงมีอำนาจมาวินิจฉัยจนทำให้เราเนี่ยพ่ายแพ้ในคดีปราสาทพระวิหารได้เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปค่ะ โดยคุณคำนวณบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องอธิบายและชี้แจงให้กับคนไทยได้เข้าใจร่วมกันว่า ICJ หรือว่าศาลโลกที่เราพูดกันบ่อยๆเนี่ยนะคะย่อมาจาก Information Court of Justice หรือว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือเรียกว่าศาลโลก ก่อตั้งขึ้นในปี 2488 หลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นองค์กรในสังกัดองค์การสหประชาชาติแต่จะไม่เหมือนกับศาลภายในของแต่ละประเทศนะคะศาลภายในของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะบังคับใช้กับประชาชนทุกคนที่อยู่ในรัฐนั้นอยู่ในพื้นที่นั้นโดยอัตโนมัติ ประชาชนอย่างเราเราก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของศาลยุติธรรมของไทยเราแบบนี้เป็นต้นแต่กรณีของศาลโลกเนี่ย ไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับโดยอัตโนมัติค่ะต้องพิจารณาแสดงเจตนายอมรับอำนาจศาลอย่างเป็นทางการเสียก่อน ถ้าไม่รับไม่ว่าจะด้วยเหตุใดๆก็ไม่มีข้อผูกพันใดๆทั้งสิ้นค่ะคือจะรับหรือไม่รับก็ได้ไม่มีผลผูกพันใดๆทั้งสิ้น การรับอำนาจศาลโลกกำหนดให้ประเทศต่างๆต้องแสดงเจตนารับคราวละ10ปีค่ะพอครบ10ปีก็แสดงเจตจำนงใหม่ว่าจะยังรับอยู่หรือไม่โดยเชื่อไหมคะว่าประเทศไทยนั้นไม่เคยรับอำนาจศาล ICJ เลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยรับอย่างเป็นทางการเลยแม้แต่ครั้งเดียว เคยแต่รับอำนาจศาลประจำยุติธรรมระหว่างประเทศอันนี้คนละศาลกันนะคะศาลประจำยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า PCIJ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าศาลโลกเก่า เราเนี่ยเคยรับอำนาจของศาลโลกเก่าซึ่งเป็นองค์กรในสังกัดองค์การสันนิบาตชาติที่ตั้งขึ้นในปี 2463 หลังจบสงครามโลกครั้งที่ 1 เราเนี่ยรับอำนาจของศาลโลกเก่าทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 ปี 2472 ครั้งที่ 2 ปี 2483 แล้วก็ครั้งที่ 3 ปี 2493 แต่ครั้งที่ 3 นี่แหละคือต้นตอของปัญหาค่ะ มันมีปัญหาที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีความผิดพลาดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ ตรงที่การต่ออายุการรับรองอำนาจศาลในครั้งที่ 3 ขณะนั้นเนี่ยมันเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วนะคะแล้วก็จบไปแล้ว 5 ปี แล้วมันก็ไม่มีสันนิบาตชาติอีกแล้วไม่มีศาล PCIJ ไม่มีศาลโลกเก่าอีกต่อไปแล้วมีแต่องค์การสหประชาชาติและศาล ICJ หรือว่าศาลโลกในปัจจุบันแต่รัฐบาลไทยกลับส่งหนังสือประกาศยืนยันจากรัฐบาลไทยถึงเลขาธิการ UN ขอต่ออายุการรับอำนาจศาล PCIJ นี่ไงนี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซึ่งไม่รู้ว่า มันผิดพลาดเกิดจากอะไรเราไปทำหนังสือว่าเรายอมรับอำนาจของศาล PCIJ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มี PCIJ แล้วมันมีแต่ ICJ เท่านั้น ซึ่งเราได้ทำหนังสือต่ออายุยืนยันเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2493 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงถูกวินิจฉัยในอีก 11 ปีต่อมาว่านั่นแหละคือการยอมรับอำนาจของศาล ICJ ไปโดยปริยาย นี่ไง กัมพูชาก็ฟ้องไทยในคดีปราสาทพระวิหารค่ะเมื่อ 6 ตุลาคม 2502 ซึ่งอีก 7 เดือนก็จะครบอายุ 10 ปีของการประกาศรับอำนาจศาลเมื่อปี 2493 แม้ไทยจะต่อสู้คดีเบื้องต้นโดยการฟ้องว่าเฮ้ยเราไม่ได้ยอมรับอำนาจของศาล ICJ นะแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเรื่องการสู้ตรงนี้ไม่เป็นผลศาล ICJ ก็พิพากษาข้อโต้แย้งเบื้องต้นในปี 2504 ว่าคุณน่ะยอมรับอำนาจของศาลแล้วในปี 2493 ประเทศไทยจึงจำเป็นต้องเดินหน้าสู้คดีนี้ต่อไปแล้วก็แพ้คดีปราสาทพระวิหารอย่างย่อยยับนะคะในปี 2505 อย่างที่ทราบกันดีแล้วก็ไทยต้องขึ้นสู่สู้คดีในศาล ICJ ครั้งในปี 54-56 แต่เป็นคดีเก่าเมื่อปี 2502 ถึง 2505 เป็นคดีที่รัฐคู่ความยื่นขอตีความคำพิพากษาในคดีปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2505 จากข้อที่จริงที่ประเทศไทยต้องขึ้นต่อสู้คดีในศาล ICJ ทั้งสองครั้ง กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนทั้งสิ้น จึงเชื่อว่ากัมพูชาต้องการที่จะใช้ศาล ICJ แก้ปัญหาเขตแดนกับไทยอีกต่อไป คือคุณคำนูนมองว่าทุกอย่างมันผ่าน กระบวนการในการคิดและการวางแผนมาหมดแล้วค่ะ โดยคดีปราสาทพระวิหารที่ กัมพูชาเริ่มฟ้องในปี 2502 เนี่ยถือว่าเป็นคดีแรกแล้วก็คดีสุดท้ายที่เราอยู่ภายใต้อำนาจศาลแล้วก็เป็นคดีประวัติศาสตร์ที่มีถึง2ภาคภายในระยะเวลากว่า 60 ปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันนะคะเรามีมติคณะรัฐมนตรีที่ชัดเจนค่ะเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 ยืนยันจุดยืนของประเทศไทยอย่างชัดเจนว่าเราไม่ยอมรับอำนาจของศาล ICJ ครม.ลงมติเป็นหลักการเมื่อ 12 มีนาคม 67 ให้แจ้งไปยังทุกส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดว่าเราไม่รับอำนาจของศาล ICJ เพื่อไม่ให้กระทบต่ออำนาจอธิปไตยของชาตินะคะแล้วก็วันที่ 15 และ 19 มีนาคม 67 ก็มีการแจ้งมติครม.ไปยังทุกส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐด้วย อย่างไรก็ตามฟังแบบนี้แล้วเนี่ยแม้ดูเหมือนว่าคนไทยจะสบายใจได้ในระดับ ที่ คือ สบายใจได้ล่ะว่า อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่รับอำนาจศาล สักอย่าง กัมพูชาจะยื่นก็ยื่นก็เรื่องของเขาเพราะเราไม่รับนะคะแต่คุณคำนูนบอกแบบนี้ค่ะว่าถึงแม้ว่าฟังดูแล้วจะสบายใจ แต่ขอเพียงอย่างเดียวว่า ไม่ว่ารัฐบาลนี้หรือรัฐบาลในอนาคตอย่าได้ยกเลิกหลักการสำคัญยิ่งอันเป็นมติครม.เมื่อ 12 มีนา 67 โดยเด็ดขาดอย่าให้ซ้ำรอยความผิดพลาดในอดีตก็แล้วกัน ไม่ว่าการออกประกาศต่ออายุการรับอำนาจศาล PCIJ ในปี 2493 ทั้งที่ไม่มีศาล PCIJ อยู่แล้วหลายปีอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดหรือใกล้ๆหน่อยอันนี้ก็ถือเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งเหมือนกันการที่เคยมีมติครม.ชุดปลายปี 52 ให้ยกเลิก MOU 44 และมอบให้กระทรวงการต่างประเทศไปศึกษาวิธีการยกเลิกแต่ศึกษากันยาวถึง 5 ปีจนถึงปลายปี 57 กลับมีมติครม.อีกชุดหนึ่งให้ยกเลิกมติครม.ชุดปี 52 แล้วก็กลับมาใช้ MOU 44 เป็นกรอบในการเจรจากับกัมพูชาอีกซึ่ง MOU 44 นี้นะถ้าหลายท่านจับได้ เขาก็บอกว่าทำให้เราเสียเปรียบอย่างยิ่งเราควรจะยกเลิก MOU 44 แต่ตอนนั้นมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นจึงทำให้มีการไปยกเลิกคำสั่งเดิมแล้วก็กลับมาใช้ MOU 44 อีก คุณคำนูนเลยบอกว่าอย่าให้เกิดความผิดพลาดหรือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเป็นอันขาด จึงเสนอให้นายกแพทองธารแสดงท่าทีให้ชัดเจนออกมาพูดชี้แจงเรื่องนี้กับคนไทยและ กรุณาตอบพ่อลูกตระกูลฮุนให้ชัดเจนด้วยนะคะนี่คือความเห็นของคุณคำนูนสิทธิสมานอดีตสวที่เกาะติดเรื่องนี้แล้วก็รวมถึงแสดงความเห็นในเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เข้าใจที่มาที่ไปและก็รวมถึงทำให้เราได้มีความชัดเจนมากขึ้นว่า เหตุผลของการที่เราไม่รับอำนาจของศาลโลกมันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร